ค่ะเราทำเอง
อ๋อ
นุ่มมากค่ะนุ่มมาก
มากนะครับกับหมูอีกนะครับ
นุ่ม
อืมโอ้
พูดพูดพูด
Very delicious. ร้อนด้วย very hot ด้วย When you have a rice must
เมนูนี้มีที่เมืองไทยเท่านั้น
อีสานเท่านั้นด้วย
อีสานเท่านั้น
From cooking now is
สตอรี่อีสาน
This food of Thailand population in northeastern of Thailand in local.
เราก็ไปกินน้ำเขา